สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเหตุการณ์บ้านเมืองและความเคลื่อนไหวของการเมืองไทย ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ
ความคืบหน้า รังสิมันต์โรม อัด รัฐบาล เมินปัญหาความมั่นคง เหตุไร้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชี้ประเทศนี้ยังมีคนเหมาะสมอีกเยอะ เหน็บไม่ใช่ตำแหน่งแค่เซ็นซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภา นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ให้สัมภาษณ์กรณีที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ยังไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า ต้องยอมรับว่าคือการส่งสัญญาณที่รัฐบาลไม่ได้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องการจัดการปัญหาความมั่นคงขนาดนั้น ตนคิดว่าการส่งสัญญาณแบบนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อประชาชนชาวไทย และเราทุกคนนั้นทราบดีว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสำคัญไม่ใช่แค่เรื่องไปเซ็นซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แต่มีความสำคัญในเรื่องของยุทธศาสตร์ การทำงานร่วมกันกับสภาความมั่นคง ซึ่งวันนี้มีบทบาทสำคัญในการคลี่คลายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งปัญหากัมพูชารวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้ารัฐบาลไม่เห็นถึงความสำคัญตรงนี้ ผมคิดว่ามีปัญหาแน่นอน นี่คือการส่งสัญญาณที่ผิดมาก และอาจจะทำให้คนจำนวนมากรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมในสภาวะที่เรายังมีความอิลุงตุงนังกับทางกัมพูชา ทำไมเราไม่มีรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งผมคิดว่าไม่สามารถเข้าใจได้ จะบอกว่าต้องรอบางคน ผมว่าวิธีคิดแบบนี้น่ะ เป็นวิธีการคิดที่ไม่ถูกต้องเพราะการบอกว่าต้องรอให้บางคนมีคุณสมบัติพร้อมก่อน ผมคิดว่าประเทศนี้ยังมีอีกหลายคนที่สามารถทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ โดยที่ไม่ต้องรอใครบางคน นายรังสิมันต์โรมกล่าว ความคืบหน้า ไอติมพริษฐ์โต้กลับจตุพร หลังพาดพิงพรรคประชาชน ค้านไม่จริง นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชน ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนออกมากล่าวหาว่าพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านแต่ค้านไม่จริง โดยนายพริษฐ์ระบุว่าพรรคประชาชนทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ ตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลทุกคนทุกกระทรวงทุกพรรค เราทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ และยังคงยืนหยัดจุดเดิมและเราใช้ทุกอาวุธภายใต้กลไกของสภาที่เรามีตรวจสอบรัฐบาล แต่เรานั้นต้องระมัดระวังไม่ให้กลายเป็นการหักล้างเซาะกร่อนประชาธิปไตย ถ้าเป็นกลไกสภาเราใช้ทุกกลไก ถ้าในส่วนขององค์กรอิสระเรายินดีใช้หากมีกรณีทุจริตเช่นกรณีตั๋วสัญญาการใช้เงินหรือตั๋ว พี เอ็น ซึ่งสุดท้ายจะไปจบที่ปปช.เห็นคุณจตุพรพาดพิงพรรคเราและเหมือนจะไปชื่นชมอีกพรรคหนึ่งแต่อย่าลืมว่าพรรคนั้นหลังการอภิปรายก็ยังยกมือให้นางสาวแพทองธารชินวัตรให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อฉะนั้น ต้องถามกลับไปที่พรรคนั้นและพรรคที่ยังคงค้ำรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในวันนี้ดีกว่าหรือเปล่านายพริศกล่าวทิ้งท้ายความคืบหน้าช่อย้ำยุบสภาคือทางออกที่ดีที่สุดยกนักกฎหมายชั้นครูบอกรักษาการนายกทำได้ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่สองกรกฎาคมที่รัฐสภานางสาวพนิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้าให้สัมภาษณ์ถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญสั่งนางสาวแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ในรอบ ยี่สิบ ปีนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าที่กำลังจะถูกสอยโดยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบนายกคนใดแต่เรานั้นไม่เห็นด้วยกับการที่ให้นายกที่มาจากการเลือกตั้งหลุดพ้นไปโดยองค์กรอิสระ ในทางกลับกันตนคิดว่าเรื่องนี้สะท้อนว่าเวลาที่ผ่านพ้นไปเป็นเรื่องที่น่าเสียดายหากพรรคเพื่อไทยแก้รัฐธรรมนูญตั้งแต่วันแรกที่เข้าสู่อำนาจซึ่งพรรคก้าวไกลในขณะนั้นซึ่งเป็นฝ่ายค้านก็ประกาศแล้วว่าเขาพร้อมแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกทั้งทุกพรรคการเมืองก็หาเสียงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ก็มีบางพรรคการเมืองที่รู้สึกว่า ใช้วิธีดีลกันเป็นรายครั้งเอาตัวรอดเป็นครั้งครั้งไปง่ายกว่าการแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงวันนี้ก็สายไปแล้ว เมื่อถามว่าระยะทางวันนี้ไปจนถึงวันที่ไปถึงมีการพิจารณาคดีมองว่าจะมีสถานการณ์อะไรที่สามารถพลิกเป็นบวกต่อประชาธิปไตยได้หรือไม่ นางสาวพนิกากล่าวว่าไม่มี วันนี้เรื่องเข้าสู่รางแล้ว ส่วนจะเดินทางไปในทิศทางใดนั้นหากดูจากนายกสี่คนที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทยทั้งสามรุ่น และของตระกูลชินวัตรตนคิดว่าสามารถคาดเดาได้ว่าจะเดินทางไปสู่อะไร แม้ว่าจะไม่อยากให้เกิดขึ้นและขอยืนยัน ว่าทางเลือกยังมีการยุบสภาไม่ว่าจะเป็นนายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้านายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีซึ่งทั้งสามคนนั้นเป็นนักกฎหมายมหาชนทุกคนต่างยืนยันว่าการรักษาการนายกสามารถยุบสภาได้ หากคิดว่า จะยังรักษาระบบไม่ใช่รักษาตัวรอดยุบสภายังเป็นทางออกเสมอ แม้แต่ตัวนายกที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง การยุบสภาก็ยังเป็นทางเลือกอยู่ เพราะกรณีของนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี นายวิษณุก็บอกแล้วว่า แม้นายกจะถูกให้พ้นจากตำแหน่งแล้ว ก็ยังมีอำนาจในการยุบสภาได้อยู่ ฉะนั้นยุบสภาเป็นทางรอดทางออกที่ดีที่สุด และเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ตนไปออกรายการกับนายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย ก็บอกว่าเลยไปแล้วที่จะพูดถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะนายกถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว ความคืบหน้ายกระดับชุมนุม รวมพลังแผ่นดินมาอีกกลางสิงหาคม ลุยต่างจังหวัด รวมพลังแผ่นดินนัดชุมนุมใหญ่อีกรอบกลางเดือนสิงหา ปล่อยคปท.ตรึงกำลังทำเนียบรัฐบาล พร้อมเดินสายต่างจังหวัดจตุพรย้ำ ไม่เอารัฐประหาร อัดเพื่อไทย นักผลประโยชน์อ้างประชาธิปไตย ซัดฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ เปิดตัวเลขยอดบริจาค สามสิบ ล้าน เตรียมซื้อโดรน สาธารณูปโภค มอบกองทัพภาคที่สอง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา วันที่หนึ่งกรกฎาคม ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ แกนนำกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย อาทิเช่นนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ นายจตุพรพรหมพันธ์ นายพิชิตชัยมงคล นายแก้วสรรอติโพธิ นายสมศักดิ์โกไสยสุข ร่วมแถลงท่าทีการเคลื่อนไหว นายปานเทพกล่าวว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ถูกครหาและด้อยค่าก่อนหน้านี้ว่าการชุมนุมของเรามีนายทุนหนุนหลังขอแจ้งให้ทราบว่าตั้งแต่เราเปิดรับบริจาคจนถึงเมื่อ สามสิบ มิถุนายนมียอดรวมบริจาคทั้งหมด สามสิบ ล้านบาท โดยมีผู้บริจาครวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกพันสองร้อย คน ซึ่งเราคิดว่าค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันแถลงข่าวการเดินรณรงค์จนถึงวันเวทีใหญ่ถ่ายทอดสด การรักษาความปลอดภัย อาหาร การเช่าเต็นท์ ทั้งหมดเราใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทำให้เหลือค่าใช้จ่ายสำหรับมอบให้กับส่วนต่างๆของความมั่นคงประเทศ ยี่สิบแปดล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท โดยจำนวนนี้อยู่ในวัตถุประสงค์ของผู้โอนว่าจะมอบให้กองทัพภาคที่หนึ่งทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แต่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งที่จะต้องหักเงินทั้งหมดให้กองทัพภาคที่สองทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท ในจำนวนนี้ซึ่งทางกองทัพภาคที่สองนั้นประสงค์จะไม่รับเงินสด ตนจึงได้ประสานว่าต้องการสิ่งใดขอให้บอก ตนจึงแจ้งจะจัดซื้อจัดหาอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนลาดตระเวนป่าไม้ในเวลากลางคืนและสาธารณูปโภคเพื่อความปลอดภัยของทหารเช่นห้องน้ำสำเร็จรูป ถังน้ำตู้คอนเทนเนอร์แผ่นพื้นคอนกรีตรถตัดหญ้าขุดหลังล้อยางรถไถนาเครื่องปั่นไฟโซลาร์เซลล์เพื่อความมั่นคงของทหารให้ปลอดภัยที่สุดโดยรวมยอดเงินที่จะใช้ในส่วนดังกล่าวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทและเหลือเงินอีกประมาณ สอง ล้านบาท จะประสานเพิ่มเติมเพื่อใช้เงินให้หมดให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับกองทัพโดยจะนำไปมอบที่ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์นายปานเทพกล่าวด้านนายจตุพรกล่าวว่ามติของคณะรวมพลังแผ่นดินประกาศชัดเจนว่าไม่เอาการรัฐประหารและไม่เอานางสาวแพทองธารเช่นเดียวกันตนขอบอกไปยังพรรคเพื่อไทยว่า คุณรังเกียจการรัฐประหารตามที่ประกาศคุณไปรับเสียงสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงมาโหวตให้นายเศรษฐาทวีสินมาเป็นนายกทำไมคุณไปเอาพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐ แล้วด่าพรรคประชาธิปัตย์เรื่องบอยคอตการเลือกตั้งแต่ก็ยังเอาไว้ในพรรคร่วมรัฐบาลเกลียดเผด็จการ ก็นอนกอดอยู่กับเผด็จการเกลียดรัฐประหารก็เอาสิ่งที่คณะรัฐประหารเขาส่งมาเพราะฉะนั้นอย่ามาอวดอ้างว่าเป็นนักประชาธิปไตยคุณก็แค่นักผลประโยชน์แต่ปากอ้างประชาธิปไตยใจคุณน่ะหนักกว่าเผด็จการหลายเท่านัก นายจตุพรกล่าว นายจตุพรยังกล่าวต่ออีกว่าส่วนพรรคประชาชนนั้นตนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการปรับครม.จึงมีตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจถึงสองคนและการที่ออกแถลงการให้ประชาชนออกมาจากการชุมนุม ตนอยากบอกว่าพวกเราน่ะแสดงตนรับผิดชอบไม่มีหน้าที่ยุให้คนอื่นไปชุมนุมและตัวเองน่ะไม่รับผิดชอบการจะรัฐประหารนั้นไม่มีใครสามารถกวักมือให้ทหารมาไม่มีใครทำได้แต่การรัฐประหารมันเกิดจากเหตุผลเดิมๆที่รัฐบาลทุจริตฉ้อฉลการแทรกแซงองค์กรอิสระการสร้างความแตกแยกการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือแม้กระทั่งเรื่องการขายชาติไม่มีใครเรียกร้องการรัฐประหารได้และข้อเท็จจริงบนเวทีก็ไม่มีใครเรียกร้องและถามว่าพรรคฝ่ายค้านจะทำอย่างไรในการหยุดยั้งรัฐประหารคือต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพราะมีสามกรณีที่เข้าข่ายน่าสงสัยคือเมื่อคุณอภิปรายไม่ไว้วางใจในประเด็นหลบเลี่ยงภาษีตั๋ว พี ทับ เอ็น การรุกที่ดินเขาใหญ่การโกงที่วัดสนามกอล์ฟอันพาย